ไม่นะชุดเจ้าสาวฉัน
แม่ทำแบบนี้ทำไมอะครับ
เพราะฉันไม่ยอมให้มีงานแต่งระหว่างแกกับแม่นี่เกิดขึ้นเด็ดขาด
แม่ นี่ แม่จะลงมานอนในโรงทำไมอะครับลุกขึ้นมาอยู่นี้เลยนะแม่
ไม่แม่ไม่ลุกจนกว่าแกจะยกเลิกงานแต่ง
แม่ แม่จะมาพังงานแต่งเราแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมจะไม่ได้ถ้าแกไม่ยกเลิกงานแต่งแม่ก็จะนอนอยู่แบบนี้แหละ
แม่คะแต่ว่าเราสองคนรักกันนะคะทำไมแม่ต้องมาขัดขวางเราด้วยคะ
โกหกฉันไม่เชื่อหรอกว่าหล่อนรักลูกชายฉันจริงหล่อนก็แค่อยากแต่งงานเพื่อจดทะเบียนจะได้มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเจ้าตั้มต่างหาก
ไม่จริงนะคะหนูไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะ
จ้างให้ฉันก็ไม่เชื่อหรอก
ผมขอร้องแล้วครับแม่ อย่าทำแบบนี้เลย
ที่แม่ทำไปน่ะก็เพื่อปกป้องแกนะเจ้าตั้มยกเลิกงานแต่งเธอนะเชื่อแม่
แม่ครับ แต่ผมรักบิวนะครับแม่
ไม่เป็นไรค่ะตั้ม ถึงไม่มีชุดเจ้าสาวอ่ะก็แต่งมันไปแบบนี้ละค่ะ
ไม่ได้นะเจ้าตั้ม ถ้าแกแต่ง แม่ก็จะถือว่าแกเลือกมันมากกว่าแม่ผู้ให้กำเนิดแก
แม่ครับ แม่อย่าเอาเรื่องนี้มาบังคับผมได้ไหมอะ ผมขอร้องแล้วครับแม่ ผมรักบิวจริงๆ
ได้ ถ้าแกสองคนรักกันจริงอ่ะ ฉันยอมให้แกเป็นผัวเมียกันก็ได้
จริงเหรอครับแม่
จริงสิ แต่มีข้อแม้ ห้ามแต่งงานห้ามจดทะเบียน
อะไรนะครับ
ก็ไหนอะว่ารักกันจริงอะ แค่ไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียน แค่เนี้ยคงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง
แม่ครับจะทำแบบนี้ เท่ากับว่าเราไม่ให้เกียรติบิวเลยนะครับ
ผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้า จะเอาเกียรติไปทำไม แค่ฉันให้คบกับลูกชายฉันให้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านแค่นี้ก็มากเกินพอแล้ว
แม่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะตั้ม ไม่แต่งก็ไม่แต่งค่ะ เอาตามที่แม่คุณบอกเถอะค่ะ แม่คะ หนูจะพิสูจน์ให้แม่เห็นเองค่ะว่าหนูไม่ได้เป็นแบบที่แม่คิด
บิว เดี๋ยวคุณนั่งพักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอากระเป๋าขึ้นไปให้เอง
ขอบคุณนะคะ โอ๊ย คุณแม่คะ
อยากจะมาอยู่บ้านคนอื่นเขานะจะมานั่งเป็นคุณนายแบบนี้ไม่ได้เอาผ้าไปซัก
คุณแม่ก็บอกหนูดีๆก็ได้นี่คะ ไม่เห็นต้องเทผ้าแบบนี้เลยอะอีกอย่างอะหนูเพิ่งจะได้พักเองค่ะ ขอหนูพักสัก5 นาทีแล้วค่อยไปทำได้ไหมคะ
ไม่ได้
แม่ นี่แม่ทำอะไรครับเนี่ย
แม่ก็เอาเสื้อผ้าให้เมียแกซักกันสิ อยากจะมาเป็นสะใภ้บ้านนี้นักไม่ใช่เหรอ ก็ทำหน้าที่สะใภ้สิ
แม่ครับ บิวเขาไม่ใช่คนใช้นะครับ ไม่เป็นไรนะบิว เดี๋ยวพี่ซักให้เอง
แต่ตาม แกจะไปซักทำไมให้เมียแกทำสิ
แม่ครับ แค่แม่ไม่ยอมให้เราสองคนแต่งงานกันเนี่ย ผมก็รู้สึกผิดกับบิวมากพอแล้วครับแม่ยังมาหาเรื่องบิวอีกอะ ทำไมแม่ถึงมีอคติกับบิวขนาดนี้ครับ
ก็เพราะว่า แม่ผู้หญิงคนนี้ไม่คู่ควรกับลูกนะสิ แม่ก็อยากให้แกแต่งงานกับผู้หญิงที่มีชาติตระกูลที่แม่เลือกให้น่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้
เมียผมเลือกเองครับแม่แม่ไม่ต้องเลือกให้ครับ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วครับแม่ หมดยุคคุมถุงชนแล้วครับ
เจ้าตั้ม เพราะเธอคนเดียวเลยทำให้แม่ลูกเขาทะเลาะกัน
ตั้มคะ เดี๋ยวบิวเอาผ้าไปซักเองค่ะ คุณกับแม่เนี่ยจะได้เลิกทะเลาะกัน
แม่ครับ แม่เลิกอคติกับบิวได้แล้วนะครับ ถ้าแม่ลองเปิดใจดูเนี่ยแม่จะรู้ว่าบิวเป็นคนดีแค่ไหน
คอยดูนะ ฉันจะทำทุกวิถีทางให้แกสองคนน่ะเลิกกันให้ได้
ตั้มคะ ฉันจะออกไปจ่ายตลาดหน่อยค่ะ คุณอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เดี๋ยวผมไปด้วย จะได้ช่วยกัน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่อยากให้คุณแม่คุณเนี่ยว่าฉันว่าฉันทำอะไรคนเดียวไม่เป็น คอยแต่จะให้คุณช่วย
โอ้บิว ผมขอโทษแทนแม่ผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะตั้ม ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยแม่คุณจะเปิดใจยอมรับฉันค่ะ
เดี๋ยว เธอจะไปไหน
หนูจะออกไปจ่ายตลาดอะค่ะ คุณแม่อยากได้อะไรไหมคะ
ไม่ต้องทำเป็นหวังดี ซื้ออะไรมาฝากฉันหรอก ที่ฉันมาถามเนี่ย ก็เพราะฉันมีเรื่องอยากจะถาม
เรื่องอะไรเหรอคะ
สร้อยเพชรราคา10 ล้าน ของฉันหายไป เธอเอาไปหรือเปล่า
แม่
สร้อยเพชรอะไรอะคะ หนูไม่ได้เอาไปนะคะ หนูไม่รู้เรื่องอะหนูจะเอาไปได้ยังไงคะ หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณแม่เนี่ยเก็บสร้อยเพชรเอาไว้ที่ไหน
ใครจะไปรู้ล่ะ ปกตินะทรัพย์สินของมีค่าในบ้านฉันนะมันไม่เคยหาย พอเธอย้ายเข้ามาอยู่วันแรก มันก็หายไป จะไม่ให้ฉันสงสัยเธอได้ยังไง
แม่ครับ แม่เลิกอคติกับบิวเขาสักทีนะครับ บิวเขาไม่ใช่คนแบบนั้น อีกอย่างเนี่ยตั้งแต่ผมคบกับบิวเขามาเนี่ยเขาไม่ใช่คนขี้ขโมยนะครับ
แกแน่ใจเหรอเจ้าตั้มสร้อยเพชรราคาต้อง10 ล้าน ใครบ้างจะไม่อยากได้ โดยเฉพาะคนที่มันไม่เคยจับเงิน10 ล้านอย่างแม่เนี่ย
คุณแม่คะ หนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ จะให้หนูไปสาบานที่ไหนก็ได้อะ
ถ้างั้นก็ให้ฉันค้นกระเป๋าสิ
เชิญเลยค่ะ หนูไม่ได้เอาไปจริงๆ คุณแม่จะไปค้นกระเป๋าเสื้อผ้าหนูด้วยก็ได้นะคะ
นี่ไง นางหัวขโมย แกเอาของฉันไปจริงๆด้วย
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะตั้ม ฉันไม่ได้ทำ แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าสร้อยเพชรมันมาอยู่ในกระเป๋าฉันได้ยังไงอะ
แกยังมาตอแหลอีกเหรอ เจ้าตั้มพางูเห่าเข้าบ้านมาแท้ๆเลย
ตั้มคะ ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ ฉันสาบานได้ว่าฉันไม่ได้ทำอะ คุณก็น่าจะรู้ว่าฉันเป็นคนยังไง
เจ้าตั้ม แกคงไม่น่ามืดตามัวเชื่อคำพูดของเมียมากกว่าแม่ตัวเองหรอกนะเจ้าตั้มหลักฐานก็คาตาอยู่ขนาดเนี้ยทีเนี้ยแกเชื่อแม่หรือยังว่าผู้หญิงคนนี้มันไม่ใช่คนดี
แม่ครับ แต่ที่ผมรู้มาเนี่ยบิวเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ
แกหาว่าแม่ใส่ร้ายเมียแกงั้นเหรอใช่ไหม แกคิดว่าแม่แท้ๆของแกจะทำเรื่องแบบนั้นเหรอเจ้าตั้ม
ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นครับแม่คือ
แม่รู้ว่าแกรักมันแต่ถึงเวลาแล้วนะว่าแกต้องยอมรับความจริงว่าแกเลือกคนผิด แกก็เห็นกับตาของแกแล้วนี่ว่าท่าแท้ของเมียแกน่ะมันเป็นยังไง ไปเลยนะแกไสหัวออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่งั้นน่ะฉันจะเรียกตำรวจมาจับแกเข้าคุก
ตั้มคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามอะ สักวันหนึ่งค่ะ ความจริงมันจะปรากฏ
อย่ามาแตะต้องตัวลูกชายฉัน ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ก่อนที่เสนียดจังไรมันจะติดบ้านฉันมากกว่านี้ออกไป ไป นี่แก ไปเลยนะไปแล้วไม่ต้องกลับมาส่วนเสื้อผ้านะเดี๋ยวฉันจะเผาส่งไปให้
แม่ คุณแม่ทำเกินไปแล้วนะคะ คุณแม่เป็นคนเอาสร้อยเพชรมาใส่ในกระเป๋าของหนูใช่ไหมคะ
ไม่มีหลักฐานจะมากล่าวหากันมั่วๆนะ ไปให้มันพ้นจากรัศมีบ้านฉันเลยนะไป ไปเลยนะ ไป ไปเลยไม่ต้องกลับมานะ ไป ไปเลยนะ ไปโอ้ยสร้อยเพชรฉันสร้อยเพชรราคา10 ล้านฉันไอหัวขโมยโอ้ย
เฮ้ย คุณแม่ อย่าไปค่ะ มันมีปืน โอ๊ย
เอาโจรเอาสร้อยฉันคืนมา
เฮ้ยปล่อยนะแกอยากเก็บตัวไงวะ
เฮ้ยกูไม่โกงหรอกไอ้โจรกระจอก
เฮ้ย โอ๊ย อย่าอยู่เลยมึง
รีบหนีเถอะค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ หนีแล้วค่ะ
ตายเถอะพวกมึงอะ
แม่ระวังค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย มาจากไหนอีกวะเนี่ย
ไปอยู่ในคุกซะเถอะมึง
เฮ้ย ปล่อยเฮ้ย
โล่งอกคิดว่าจะโดนเป่าหัวซะแล้วอ่ะ ขอบคุณตั้มมากเลยนะคะที่มาช่วยพวกเราทัน
ผมไม่ปล่อยให้เมียกับแม่ผมเนี่ยเป็นอะไรไปแน่นอนอยู่แล้วครับ ขอบคุณคุณเช่นกันนะบิวที่ปกป้องแม่ผมอะ
ตั้ม แม่มีเรื่องจะสารภาพอะ เรื่องสร้อยเพชรของแม่ แม่เป็นคนเอาไปใส่ในกระเป๋าของบิวเองบิวเขาไม่ได้ขโมยแม่หรอก
แม่
แม่ขอโทษ บิวแม่ขอโทษนะ ที่แม่ทำไปอ่ะเพราะแม่มีอคติกับบิว แม่คิดมาตลอดเลยว่าบิวมาคบกับตั้มเพื่อหวังทรัพย์สินของตั้ม แม่ก็เลยพยายามกีดกั้น ให้บิวกับตั้มเลิกกัน แต่ตอนนี้ แม่รู้แล้วว่าบิวเป็นคนดี ยกโทษให้แม่ด้วยนะบิว
ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ยอมพูดความจริง หนูยกโทษให้คุณแม่ค่ะ
ทั้งๆที่แม่พูดไม่ดีกับบิว แถมยังอคติกับบิว แล้วยังใส่ร้ายบิว แต่บิวกลับช่วยชีวิตแม่ เอาตัวเข้าบังกระสุนให้แม่ แม่ละอายใจเหลือเกิน
ไม่เป็นไรค่ะเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยก็ให้มันผ่านไปต่อไปนี้เราก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ
ถ้าอย่างนั้น ให้แม่ได้ทำอะไรเพื่อชดใช้ความผิดที่แม่ได้เคยทำกับลูกทั้งสองคนเถอะนะ
อะไรเหรอคะ
อะไรเหรอครับ
ขอบคุณมากนะครับแม่ ที่จัดงานแต่งให้กับเราสองคน
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะสำหรับชุดเจ้าสาวอะค่ะ
ชุดเนี้ยแพงกว่าชุดเดิมอีกนะ แม่หวังว่าบิวคงชอบนะ
ชอบมากเลยค่ะคุณแม่ แค่คุณแม่อนุญาตให้พวกเราสองคนแต่งงานกันอย่างถูกต้องเนี่ย แค่นี้หนูก็ดีใจมากแล้วค่ะ
แม่ก็ดีใจ ที่ได้สะใภ้ที่ดีมาดูแลลูกชายแม่ แม่ขอให้ลูกทั้งสองคน รักกันนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะจ๊ะ <laughs>